ทุกคน ไคซ่ามาจอบเห็ดจ้า มื้อนี้วันหยุด มากะพ้อพี่น้องนี่ พ้อเห็ดเหลือง เลยย่างว่าสิย่างไปต่อกะ ว่าแม่นเห็ดสิบ่เกิดพี่น้อง เห็ดเผิ้ง เก็บเห็ดเหลืองได้แล้ว เจอเห็ดเหลืองแล้วพี่น้อง นี่ มา อันนี้คืออะไรทุกคน เบิ่งนี่ หลังจากย่างบูดงบูป่ามาพี่น้อง เทวดาก็ใจดี นี่ แม่นหมดเลยเด้อนี่พี่น้องนี่ แล้วก็นี่อีกจ้า นี่จ้า เจอแล้วจ้า <laughs> อย่างหลายเลยพี่น้อง มึงแน่ล่ะ ดูนี่จ้า นี่เก็บเลยจ้า อุ้ย เหลืองสวยงามอร่ามตา นี่ เก็บแล้วค่อยจะตัดขาเนาะพี่น้อง เพราะว่าไคซ่าเดินเดินอยู่ ไคซ่าก็เห็นฝรั่งคู่หนึ่งเขาก็มาเก็บนะจ๊ะเนาะ ฟ้าวเก็บก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เขาอยู่ใต้ดินนะทุกคน โอ้ นี่ เก็บมาได้สักพักแล้วเด้อพี่น้องนี่ มาเจออีกหนึ่งหมู่แล้วจ้า นี่จ้า เจอหมู่หนึ่ง ดอกกำลังสวยเลยพี่น้องเอ๋ย ดูนี่สิพุ้นน่ะ แม่นหมดเด้อจ้า นู่น นู่นจ้า นู่น เอา รีบเก็บก่อนเด้อพี่น้อง ฟ้าวเก็บก่อน ขาปึ๊กๆ ว้าว ทุกคน อีกแล้วจ้า ป่า มาพ้ออีกแล้วทุกคน พุ้นนะพี่น้อง ออนซอนหลายเด้อจ้า ออนซอน ออนซอนเดย์จ้า นี่ เบิ่งแน่ล่ะจ้า อุ้ย ฟ้อนใส่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พุ้นน่ะหลายคักหลายคัก พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เป็นสายไปเลยเด้อทุกคน เอา รีบเก็บก่อนเด้อจ้า เต็มกะต่าละ เมือเฮือนละพี่น้อง เห็ดหลายอยู่จ้า เก็บม่วนคัก ป่า